วิธีขอเบิกบุญ รีบทำ เพราะจะเปลี่ยนชีวิตที่ตกอับให้ร่ำรวย
ถ้าหากช่วงนี้ชีวิตของท่านได้พบกับปัญหาอุปสรรค ชีวิตตกอับ ขอเชิญท่านลองใช้วิธีการขอเบิกบุญ การขอเบิกบุญนี้เป็นการนำบุญที่ท่านได้เคยสร้างสมเก็บไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนมาจนชาตินี้ ท่านสามารถใช้วิธีนี้ในการที่จะเบิกบุญมาใช้ ให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น มีโชค มีลาภมาใช้ในชีวิตณ ตอนนี้
เปลี่ยนชีวิตที่ตกอับให้เจริญรุ่งเรือง วิธีการขอเบิกบุญ ให้ท่านเตรียมดอกไม้และธูปสามดอกไปไหว้ขอพรที่พระพุทธรูปที่วัด หรือจะเป็นการไหว้ขอพรที่โต๊ะหมู่บูชา ท่านสามารถทำได้ทุกเวลา โดยการกล่าวนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นกล่าวคาถาขอเบิกบุญฉบับย่อ วิสันติ ตถาคโต วิสันติ อวทารณะ วิสันติ ภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปะระตะระ อัมหะปัสสะวติ อธิปัจจะ ปายะจะ นิรันตระ แล้วขอให้ท่านกล่าวคำขอเบิกบุญ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพชาตินี้ จงกลับมา ระบุสิ่งที่ท่านต้องการขอ ควรจะขอเพียงอย่างเดียว อาทิเช่น ทำให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภ มีเงินทอง ให้ข้าพเจ้าได้พบกับความสุขความเจริญด้วยเถิด จากนั้นขอให้ท่านได้กราบพระสามครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีขอเบิกบุญ สำหรับท่านที่ยังมีชีวิตที่ตกอับอยู่ในตอนนี้ หรือมีสิ่งที่ยังไม่ดีในชีวิต ขอให้ท่านได้ลองใช้คาถาเบิกบุญและวิธีเบิกบุญที่ได้แนะนำไป แล้วท่านจะเห็นผลภายใน 7 วัน ชีวิตของท่านจะดีขึ้น ทั้งนี้ขอให้ท่านหมั่นปฏิบัติทำความดี และขอให้ท่านหมั่นทำบุญ เพื่อให้ชีวิตของท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อให้เรานำบุญพาโชคดีมาให้ท่าน